นี่ ในตำนานที่เจอแต่เก๊โดนเก๊จนท้อ ใช่ไหม พระคงลำพูน
ยินดีด้วยครับได้องค์ที่สวยที่สุดแล้วรอประมูลบ้านแหลม
นี่ โดนเก๊จนท้อใช่ไหม
ตัวจริงต้องแบบนี้
แล้วเวลาเจอตัวจริง ส่องปุ๊บเห็นความเก่าเข้าใจได้ไหมวะเนี่ย พระ นะอายุเป็นพันปีเป็นหินแล้วของจริง
ชัดเจนแท้ดูง่าย โอ้โหเก่าจริงครับองค์นี้เหนือดอกพิกุลด้วย
ไป ดูหลังก่อนว่าสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ไหมครับองค์นี้
ไปดูด้านหลังก่อนว่าสวยสมบูรณ์ไหม
1,300 ปี
แล้วพระที่เก่าแบบ500 ปีขึ้นไปนี่ก็เก๊ทำไม่ได้แล้ว
ใช่
คนที่โดนเก๊คือดูพิมพ์ แต่คนที่ดูความเก่าอ่ะไม่มีทางโดนเก๊ครับ
ตรงหน้าพระองค์ท่านเป็นหินไปแล้ว เก่าจริงครับองค์นี้
แล้วต้องบอกว่าการจะได้เจอพระคงพระรอดแท้ๆเนี่ยไม่ง่ายแล้วครับเพราะพระโด่งดังมานานคนเก็บไปจนหมด สวยๆแบบนี้ไม่เจอแล้วเจอแต่แบบเหลือครึ่งองค์มั่ง โหนี่ ไม่หักไม่ซ่อม
โอ้โห
เต็มองค์ทั้งหน้าหลังต้องแบบนี้จะสบายใจ
เนื้อแก้งเป็นหินแล้ว
ไม่หักไม่ซ่อมเต็มองค์ทั้งหน้าหลังโอ้โหแบบนี้จึงสบายใจ
เก่าจริง ที่สุดของที่สุดแล้วครับ
โอเคนะ
ชุดเบญจภาคีผาเนื้อดิน เนื้อจีจ้าแท้ดูดีมีเสน่ห์ใช้ความก้าวในการดูไม่มีทางโดนเกแน่นอน
โอ้นี่พระที่ทำเนียบยอดนิยมเมืองไทยคือพระคง นี่เห็นหลังแล้วนะไม่หักไม่กระเทาะไม่ซ่อม โหพออยู่ในตลับถ้าเป็นตลับทองจะสุดๆขนาดไหน เวลามีพระเป็นในรายการรู้สึกว่าผมเสียงดังรู้สึกว่าผมนะ เราหาพระดีมาได้เรามีพระดีในรายการ
ปิด30,000วิธนรักษ์
มันเป็นอารมณ์เดียวกับเวลาคุณเปิดร้านขายกระเป๋าก๊อปกับกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ แล้วแบบร้านมาอยู่ใกล้กันคุณจะ ประมาณนั้นเลย
พี่สุปกรณ์
2 นาที
บอกว่าเหนือเหลือง2 นาทีครับรายการนี้
2 นาที
คงความดีคงความมั่งมีคงกระพันยอดพระอมตะ
นี่แหละครับพระคงลำพูนแบบหยิบมาปุ๊บแท้ตาเปล่า
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทเวลาเดินแล
เห็น้ไหมเวลาเจอแท้ๆนะให้คนดูพระไม่เป็นยังรู้เลยว่าแท้
ว มาที่ 30,000 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 33,000 บาทแล้ว
เท่าไหร่กันนะ
33,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอเค
มาที่ 35,000 บาทแล้ว มาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ แบบนี้หลักแสนเนื้อทรงนิยม
ต้องบอกว่า ถ้าพระคือโดนเก๊จนท้อผมใช้คำนี้
มาที่ 40,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เราใช้คำว่าโดนเก๊จนท้อ
พระที่ผมใฝ่ฝันอีกหนึ่งองค์ครับอยู่ที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้าย สมควร เสียงดังมั่นใจได้ครับอาจารย์พระแบบนี้ทางรายการ
โอ้ต้องบอกว่านี่คือพระอมตะยอดนิยมนี่คือเขาเล่นกันเหนือจรดใต้ดันต่างประเทศอ่ะ พระที่คนรู้จักพระคงลำพูนพระคงลำพูนพระคงลำพูนแต่แท้ไม่เห็นแล้ว พออยากได้ก็ไม่มีแท้ก็จะได้แท้หักๆนะแล้วส่วนมากก็จะโดนเก๋ เพราะว่าพระไม่มีแล้วอะครับพระยอดนิยมเหล่านี้เขาดังมา 40-50 ปีเศรษฐีหรือว่าคนที่เขาพอมีอันจะแบ่งมาเก็บได้เขาเก็บไปหมดแล้ว
มาที่ 42,000 บาทมาที่ 44,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่
โอ้พระคงแล้วสภาพสมบูรณ์แบบนี้
44,000 บาทแล้ว
40,000 กว่าบาทยังกระเต่าปลดหนี้มี36
อยู่ที่ 44,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย พระองค์นี้สวยฟอร์มแชมป์สวยงาม อยู่ที่ 44,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้เอาแล้วครับ
ตำนานของตำนานครับพระคงลำพูน อยู่ที่ 44,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มีตังอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีวาสนาด้วย
โอ้ยเครียดแล้ว
อยู่ที่ 44,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เต็มฟอร์มพี่ไพโรจน์ คือถ้าเต็มฟอร์มหยิบมาแท้ตาเปล่าคนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแท้อกใหญ่แขนใหญ่ล่ำ
มาที่ 44,600 มาที่
โอ้โห
45,000 บาทครับ
เก็บต้องเก็บให้ได้แบบนี้จึงจะคุ้มตังที่เก็บราคาที่ใส่อยู่เนี่ยยังจักกะจี้อยู่เลยกับพระยอดนิยมของวงการแบบแท้ๆแบบนี้ครับ
มาที่ 45,500 บาทครับราคาสุดท้าย
ตั้งสติ ต้องเก็บแบบนี้พลาดไม่ได้
อยู่ที่ มาที่ 45,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้แล้วหมดเวลาไปแล้วด้วยกับพระคงองค์นี้
มาที่ 45,500 บาทครับพิมพ์ปิดไปแล้ว โอ้โห
พี่ฤทธิ์ทันไหม
ปิดไปที่พี่ ฤทธิ์ที่ลงเครื่องนะครับ
ทัน
46,000 บาท ทวน ผาสวยฟอร์มแชมป์
แคปหน้าจอกันไว้เลย
เก็บยังไงให้ได้สวยขนาดนี้ พี่กวีวัฒน์บอกยินดีด้วยครับดีใจด้วย พี่ณัฐวุฒิบอกยินดีด้วยครับพี่
นี่คนละองค์สององค์ได้กันไปวันนี้ นี่แหละครับ
สุดจริง
ใช่ไหมมันต้องอย่างนี้คนละองค์สององค์ได้กันไปวันนี้
รอชมประมูล เก็บแบบนี้ถึงจะเข้าฮอต
โอ้โห รอประมูลบ้านแหลม